ย้อนกลับไปในพุทธศักราช 2498 แผ่นดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงเป็นดินแดนแห่งความแห้งแล้งและห่างไกล แต่ในปีนั้นเองได้มีรอยพระบาทแรกของพระมหากษัตริย์และพระราชินีประทับลงณพื้นที่แห่งนี้ รอยพระบาทที่นำมาซึ่งความหวังและการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนหนองคายครั้งประวัติศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งนับเป็นส่วนหนึ่งของการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2498 วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 เวลา 9 นาฬิกา ตรงตามกำหนดการอันเป็นมงคลยิ่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากที่ประทับแรมจังหวัดอุดรธานี มุ่งหน้าสู่พื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ตลอดเส้นทางสายประวัติศาสตร์สายนี้ ตามหมู่บ้านสองข้างทางเสด็จ ราษฎรจำนวนมหาศาล ได้พากันมาเฝ้าชมพระบารมีอย่างเนืองแน่น บางคนนำสิ่งของมาตั้งรอไว้คอยถวาย เมื่อรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินผ่าน ภาพแห่งความปลื้มปีติและภักดี คือฉากประทับใจที่เกิดขึ้นทุกตารางนิ้ว บนผืนแผ่นดินอีสานในวันนั้น เมื่อรถยนต์พระที่นั่งเสด็จถึงที่ว่าการอำเภอท่าบ่อ ประชาราษฎรชาวอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ได้พร้อมใจกันรอคอยเฝ้าชมพระบารมีอย่างพร้อมเพรียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระพันปีหลวง ทรงเยี่ยมและทรงมีพระราชปฏิสันถารอย่างใกล้ชิดกับราษฎรผู้เปี่ยมด้วยความหวัง ภายหลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจณที่ว่าการอำเภอท่าบ่อ ทรงเสด็จพระประทับเรือพระที่นั่ง ซึ่งกองกำกับการตำรวจน้ำที่ 6 ได้จัดถวาย เรือพระที่นั่งล่องไปตามลำน้ำโขง จากอำเภอท่าบ่อ มุ่งสู่ตัวจังหวัดหนองคาย ขณะที่ขบวนเรือเคลื่อนผ่าน ภาพที่ปรากฏคือ พลังแห่งความรักและความภักดีของพสกนิกร ที่พากันมาส่งเสด็จจนถึงท่าน้ำเมืองหนองคาย พระองค์ทรงทอดพระเนตรการรับเสด็จของประชาชนที่มารอคอย ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เพื่อประทับเสวยพระกยาหารกลางวัน จังหวัดหนองคาย เมืองชายแดนริมแม่น้ำโขง ซึ่งเดิมมีชื่อว่าบ้านไผ่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน สถาปนาเป็นเมืองในราวพุทธศักราช 2370 ซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับประเทศเพื่อนบ้าน ในช่วงบ่ายได้เสด็จพระราชดำเนิน โดยรถยนต์พระที่นั่ง ประพาสบริเวณเมืองตลอดเส้นทางที่เสด็จผ่าน ประชาชนได้จัดซุ้มเพื่อถวายความเคารพอย่างสวยงาม และสมพระเกียรติ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินถึงศาลากลางจังหวัด โดยมีท้าวกระต่ายโดนสโสริศพร้อมคณะได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสสำคัญนี้ นายกำจัดผาติสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายในขณะนั้น ได้กราบบังคมทูลแสดงความสวามิภักดิ์และความชื่นชมยินดี ที่ทรงเสด็จมาเยือนจังหวัดชายพระราชอาณาเขตแห่งนี้ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำรัสตอบว่า ทรงดีพระราชหฤทัยมากที่มีโอกาสมาถึงจังหวัดนี้ และยิ่งดีใจมากที่เห็นประชาชนมาต้อนรับเสด็จอย่างหนาแน่น ทรงพระราชทานพรให้ทุกคนประกอบอาชีพ และให้มีแต่สิ่งที่เจริญก้าวหน้าต่อไป นอกจากนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนชาวจังหวัดหนองคายอย่างไม่แบ่งแยก รวมถึงบรรดาชาวยวนที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารประกอบอาชีพในประเทศไทยด้วยความเมตตา หลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจณเมืองหนองคายแล้ว พระองค์ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากหนองคายสู่อุดรธานี คงเหลือไว้เพียงความทรงจำอันศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งขวัญกำลังใจอันยิ่งใหญ่ที่จะกลายเป็นรากฐานของการพัฒนาชีวิตพสกนิกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือสืบไป